สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรารายการ
ไลฟ์สาระ
ที่จะพาทุกคนไปสำรวจสถานที่ยอดฮิตที่เด็กแม่โจ้เขานิยมไปกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เรื่องราวที่เคยได้เจอกันในความฝัน จะเป็นจริงทุกอย่าง เธอจะมีทุกอย่าง ดอกไม้กำลังร้องเพลงเพื่อมอบให้เธอกับฉัน คือเสียงเพลงที่ให้เราเบิกบาน That is amazing, it's so amazing โลกแห่งความฝันอยู่ไม่ไกลมีทุกสิ่งพร้อมจะมา
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกบริหารธุรกิจนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์สาวๆบริหารกันนะคะ ว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเขาสนใจหรือว่าชอบไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะลองไปดูเลยค่ะ
ชอบไปบีลีฟค่ะ
ทำไมถึงชอบไปคะมันมีอะไรคะ
เพราะว่ามันได้ออกกำลังกายได้ติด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 อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ติดค่ะได้ติด
ชอบไปร้านนมหอในอ่ะ
แล้วทำไมถึงอยากไปร้านนมหอในคะมันมีอะไรเหรอคะ
ที่ว่าถามว่ามีอะไรดีนี่เพราะว่าหญ้าอ่อนมันเยอะอะค่ะ
หญ้าอ่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารเทิดกสิกรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ เราจะมาสอบถามนักศึกษาที่นะคะว่าชอบไปเที่ยวที่ไหนในเชียงใหม่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะ ว่าเขาชอบไปเที่ยวที่ไหนเราไปสอบถามกันเลยค่ะ เราเจอเป้าหมายกันแล้วนะคะ เราเข้าไปหาเขากันเลยค่ะ
ซอโรกีหน้ามออะไรอย่างเงี้ยครับจิบเบียร์ดูบอล ก็กับพวกเพื่อนๆนะครับ
Believe ค่ะ เราจะไปออกกำลังกายยามค่ำคืนค่ะ
ชื่อธวัชชัยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเหรอคะ วัดหนองอุโบสถปะ
เฮ้ย ดาวมหาลัย ไปสัมผัสกันเลยค่ะ
ร้านตำมั่วหลังมอค่ะ
แซ่บเวอร์ค่ะ
อร่อยแซ่บเวอร์
ชอบไปสักกะหมอไปกินเบียร์กับผู้ชายเล่นๆ
ไปบีลีฟกันนะคะ เพราะว่าชื่นชอบในเสียงเพลงค่ะไปดูบ่าว
ค่ะหลังจากที่เราได้ไปสำรวจสถานที่ยอดนิยมของนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะเราก็สรุปได้ 5 สถานที่ดังนี้ค่ะ
ค่ะ1ตำมั่วหลังมอค่ะ 2 บ้านกาแฟค่ะ 3 สถานบันเทิงหน้ามหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ 4 บิลลีฟคลับค่ะ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะคะ ตลาดนัดคาวบอย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านตำมั่วหลังมอแล้วนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าแซ่บสมคำล่ำลือจริงหรือไม่นะคะ ลองเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ ค่ะนี่ตำลาวนะคะ เราจะลองมาชิมกันดูนะคะว่าแซ่บจริงหรือไม่ค่ะ แซ่บค่ะ
โอ้มันจงเงยขึ้นมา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 มองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาราน้อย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 
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านกาแฟนะคะ เรา มาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็เราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่เขามานั่งที่บ้านกาแฟกันนะคะว่า เขาชอบมาเพราะอะไรบรรยากาศเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเชิญ
ความหวานในใจฉันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว
ค่ะเราก็มาชิมเค้กกันดูนะคะ
เวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานให้ใจ
ค่ะ ที่ร้านแล้วนะคะ
ฉันที
เป็นไงบ้างคะคุณพัท
อร่อยมากๆเลยค่ะ ดูจากสภาพได้เลยนะคะ
ดูจากสภาพ
นี่นะคะคือเค้กสตรอเบอรี่ที่เหลือ มันอร่อยมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนชิมให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆปีหนึ่งกันนะคะ ว่าทำไมถึงชอบมาซอยนี้กันนะคะ ค่ะขอเหตุผลหน่อยค่ะ
สนุกค่ะ ผู้ชายแซ่บเวอร์ค่ะ
โอ้ย แล้วนะคะ
ก็บรรยากาศโอเคครับพี่คลายเครียดครับผม
นี่ก็โอเคหน่อยแสงสีก็ เด็กๆเยอะดีได้มาดูอ้อ
อยู่สงแรกมาหาสาวนะ
มาหาสาว
อยู่สงรองก็มาคุยกับเพื่อนๆมานั่งปะปะสังสรรค์
นะครับก็พอไม่มีปัญญาไปในเมืองนะครับ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันครับ
มากินหญ้าอ่อนครับ
ค่ะหลังจากที่เราคอแห้งนะคะ แบบสัมภาษณ์ไปเยอะเกินอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแวะมาเติมพลังสักนิดนึง
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงอีกสถานที่ยอดฮิตของเด็กแม่โจ้แล้วนะคะ ที่ไหนคะคุณพัท บิลีฟค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็มาเจอสาวตื๊ดของเรานะคะ วันนั้นที่เราสัมภาษณ์ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะขอ6คำค่ะ
6คำที่ให้สำหรับรีวิวนะคะ มันแน่นอกถึงยกออก
แน่นอก และยกออก
ก็นะคะวันนี้ที่มาวันนี้หรือว่ามาเที่ยวสถานบันเทิงนะคะ ก็
คือว่าเป็นการเข้าสังคมอย่างหนึ่งค่ะ สมมติว่าเพื่อนเพื่อนที่ทำงานนะคะ ชวนมาก็ต้องมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมเขายกระดับค่ะ
สุดท้ายนี้ก็บอกว่าผู้ชายเป๊ะเวอร์
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ยอดฮิตของเด็กแม่โจ้นะคะนั่นก็คือ
การนัด
คาวบอย
That's what I like, you know.
ทำไมชอบมาเที่ยวที่นี่หรอ
อ๋อ พาแฟนมาเที่ยวค่ะ อ๋อ ก็มาหาซื้ออะไรกินค่ะ แล้วก็มาเดินดู ก็ซื้อกับข้าวค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงท้ายรายการนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงาน
ไร้สาระ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับภาพบรรยากาศสวยๆ ภายในสำนักฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
Down,
นี่ค่ะ จับเอาแถวนี้เลยค่ะ มาค่ะ เพื่อนลุกหนีเลยค่ะ
ยังไม่พอ
ชื่อภูมิค่ะ มาจากสาขาพัฒนาการท่องเที่ยว 4 ปีค่ะ
เฟิร์นค่ะพัฒนาการท่องเที่ยว4 ปีค่ะ
ชอบไปสักกะหมอเพราะว่าไปแซวผู้ชาย
แล้วต้องคุยก็ได้ไงก็ให้เห็นเลยแต่ก็ลองถามมาถึง ปากหน่อยเด้อ
เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราว
ไปเลย
เราพบกับสาวติ้นของเรานะคะที่เขาเพิ่งพาเราเข้าไปเต้น
เขากำลังอาเจียนออกมา
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ เราจะไปซุปกระดูกอยู่หรือเปล่า
เราค่ะ
จะไม่ให้ใครทำร้าย เธอ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งหัวใจ
คนสวยคนสวยเอาสวย
ไปเลยไปเลย น้องเมน น้องคน
ค่ะ บ๊ายบาย